ต้นฉบับจากช่อง the_winglet
สวัสดีฮิปปี้มึงรู้ไหมบ้านมึงแม่งโคตรไกลเลย
อ้าววันนี้เป็นวันที่ดีนะสปายอ่ามาเริ่มกันเลยดีกว่าเวลาอาหาร
ฮะ เนี่ย ไม่ใช่
โอ้ไม่ โอ้ยนี่มันแย่มากเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าไก่มันไหม้เราก็แค่ไปซื้อแซนด์วิชจากร้านสเกลเท่านั้นเอง <laughs> มันเป็นความคิดที่โคตรเยี่ยม ฮึบ
ฮะ
อ่า เฮฟวี่ อู้สปายเอ่อนี่มันเวลาเต้นน่ะ <laughs> เอ๊ะทำท่าอย่างนี้เออตามกูเลย ประมาณนี้
ฮะไงก็ช่างอ่ะแต่กูคิดว่าเตามึงไหม้นะเฮฟวี่ฮะ
เออไม่เออคือว่ามันการแย่งรูปแบบใหม่นะใช้ไอ้น้ำ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยจิบอ่ะ ทุ่งนาแดดดีไม่มีเวลา ตามสัญญา กูจะเอาแซนด์วิชนี่ยัดปากมึงให้หมดเลย
หอไหนมึงบอกว่ามึงจะทำไก่ย่างไม่ใช่
ฮ่าฮ่าไม่ที่กูเรียกไก่ย่างเป็นเพราะว่าแถวบ้านกูเรียกกันว่าแซนด์วิชนะ
มึงเรียกไก่ย่างกูว่าแซนด์วิชเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่บ้านฉันอยู่รัสเซีย
เฮ้ยยังไงก็เหอะแถวบ้านกูไม่เรียกไก่ย่างว่าแซน
ไม่มันมาจากรัสเซียเว้ย
ฮ่าจริงจริงเห็นด้วยลงมือเลย <laughs> มึงรู้ไหมรสชาติแซนด์วิชมึงนี่เหมือนของสเกลเลย
โอ้ไม่ ลิ้นมึงนี่มันห่วยจริงๆเลยนี่มันของกูกูทำเองแท้ๆ
แซนด์วิชมึง
ใช่
เออถ้ามึงจะทำรสชาติได้เหมือนกันขนาดนี้ทำไมมึงไม่ไปเปิดแข่งกันเลยล่ะแซนด์วิชสดๆของมึงเนี่ย
เออคือว่า <laughs> คือว่าเออแป๊บนะ
ไปไปไป
<laughs> เยี่ยมไปเลยกูกินแซนด์วิชอิ่มละ
อ่ะงั้นกูไปละแต่เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันเหี้ยอะไรนะ
teleport ของ engineer น่ะ
teleport ของ engineer ในเวลาของปีนี้ในเวลาของวันนี้และใน map นี้ที่บ้านของมึงนั่นนะ
ใช่
อ่างั้นกูกูขอดูได้ไหม
ไม่ ไม่ที่มึงเห็นน่ะ teleporter ต่างหากล่ะ
เอาละแต่ถึงแม้มึงจะโง่เง่าเต่าตุนแต่กูก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะว่ามึงทำแซนด์วิชอร่อยมาก
กูโดนเผาหมดแล้ว
เฮ้อ ฮิฮิฮิเฮ้อ